โอ้ถ้าอย่างนั้นมันจะดูวิชาการ
น้ำหนักมวลร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นจะต้อง ยากไปไหมบางคนอาจจะคำนวณไม่ถูกด้วยว่าเอ๊ะคิดยังไงคำนวณยังไงใช่ไหม
อืม อืมใช่ใช่
จริงๆเอาใจตัวเองเป็นคนตัดสินได้ไหมอะหมายถึงว่าของผู้หญิงเองว่าเขามีความสุขแบบไหนรูปร่างแบบไหน
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่
ถ้าเกิดต้องอดอาหารแล้วมันเกิดความทรมานอะไรเงี้ยผมว่าก็ไม่ดีเท่าไหร่
อืม อืมแต่ส่วนใหญ่ดารานักร้องไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยหรือต่างประเทศเนี่ยนะคะเกาหลีก็ตามนะคะที่เรากำลังฮิตกันอยู่เนี่ยนะคะหรือว่าอย่างอเมริกาอย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะผอมนะผอมมากเพราะว่าพอเขาออกทีวีหรือว่าออกภาพยนตร์แล้วเนี่ยในกล้องเนี่ยมันก็จะเพิ่
ต่างประเทศ ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
มแบบเหมือนกับแบบเพิ่มมวลให้เขาเอง
เพิ่ม มีคนบอกว่ากล้องตัวหนึ่งนี้เพิ่มน้ำหนักให้ประมาณ10ปอนด์นะครับ
อ่า ใช่คือหน้านี่จะขยายเป็น 25%ใช่อืมค่ะ
ถ้าจะใหญ่ขึ้นอันนี้ใช่ ครับอันนี้ก็ เพราะอาชีพของเขามันเขาเลยต้องแบบว่าลดน้ำหนักเพื่ออาชีพของเขาแต่ว่าคนธรรมดา
แต่คิดว่าทำแบบนั้นแล้วมันก็จะสร้างมาตรฐานให้เด็ก
ใช่อันนี้จริง
เด็กบางคนก็จะคิดว่านั่นคือความสวยถูกซึมซับไปมากๆอย่างเช่นแบบในนิตยสารอย่างเงี้ย
ๆอันนี้เห็นด้วย
ก็มีเหมือนกัน่ที่มีที่อิตาลีเนี่ยนะคะเขาก็จะพูดถึงโรคอะโนเร็กเซียกันเยอะมากคือโรคที่ไม่กินข้าวเด็กผู้หญิงเนี่ยไม่กินข้าวแล้วก็มันคือเป็นจริงๆเป็นโรคที่เป็นอาการทางจิตแต่ไปออกกับทางร่างกายคือไม่ยอมกินข้าว
ใช อ๋อครับ
แล้วก็แบบกลัวน้ำหนักขึ้นวันๆก็จะหมกมุ่นอยู่กับแต่กับเรื่องแคลอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
อืม
คือมันก็เกิดการแบนบนแคทวอล์กว่าเฮ้ยห้ามเด็กห้ามผู้หญิงนางแบบเนี่ยที่ผอมจนเกินไปเนี่ยมาขึ้นเดินบนรันเวย์คุณหมอคิดว่ายังไงคะ
ขึ้น จริงๆโรคนี้ผมก็เคยได้ยินนะพอดีผมเป็นสัตวแพทย์นะครับก็คือเคยได้ยินในสัตว์ก็มีเหมือนกันแต่มันเกิดจากที่
อืม
ไม่อยากอาหารแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าในคนเนี่ยเพราะว่าเขา
ค่ะ
พยายามจะล้วงคอออกทำบ่อยๆจนกระทั่งแบบร่างกายมันต่อต้านแล้วพอกินไปปุ๊บ
ค่ะ ใช่
เกิดการไม่รับอาหารก็เป็นไปได้
ใช่ เหมือนอย่างคลิปตัวนี้นะคะที่เราเล่นอยู่เนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในอเมริกานะคะซึ่งเคยเป็นนักเทนนิสนะคะแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ปรากฏว่า กลายเป็นโรคอะโนเร็กเซียก็ไม่ยอมกินข้าวเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมีภาพที่เขาแบบ
อือฮึ ผอมมากผอมมาก
ผอมมาก แล้วก็คือวันหนึ่งก็เกือบจะแบบตายเลยอะ่ะคืออัตราการเต้นของหัวใจนี่ต่ำมากคือโรคนี้เนี่ยนะคะเป็นโรคที่แบบกลัวกังวลเกี่ยวกับเรื่องของแคลอรี่ กังวลเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักมากแล้วก็จะออกกำลังกายมาก
น้ำหนัก ตลอดเวลา
เคยมีเพื่อนที่เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
อือฮึใช่ใช่
แล้วก็น่าสงสารมากเพราะว่าโรคนี้มันมาแล้วมันไม่ยอมไปง่ายๆนะ
ครับไม่
มันคืออาการทางจิตซึ่งมันต้องใช้เวลาในการที่จะรักษานานมาก
นานมากใช่ครับ
นานมากๆค่ะ เนี่ยนะคะอัตราการเต้นของหัวใจต่ำมากนะคะ เดี๋ยวเราเข้าเบรกสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับคุณหมอกันต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องของภาพลักษณ์ความสวยค่ะแล้วก็ไปชมคลิปตัวสุดท้ายค่ะ
ได้ครับ ครับ
ค่ะ คุณยังอยู่กับรายการ Feminist Talk นะคะ กับดิฉัน ดรเปี่ยมสุขใจเปี่ยมสุขนะคะ แล้วก็มีแขกรับเชิญนะคะ เป็นคุณหมอจากจุฬานะคะ คุณหมอหวัดนะคะ ขอเรียกคุณหมอหวัดนะคะ แล้วเราก็มีนะคะแขกรับเชิญอีก2ท่านนะคะ มานั่งอยู่หน้าจอพร้อมกับเราด้วยนะคะ
อืม
คือตุ๊กตาบาร์บี้2ท่านนี้นะคะ ท่านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าน้องพอใจนะคะ อีกท่านชื่อว่าน้องสมบูรณ์แบบค่ะ น้องเพอร์เฟกค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมคลิปกันนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับเรื่องของโรคอะโนเร็กเซีย แล้วก็ยาลดความอ้วน แล้วก็เรื่องของศัลยกรรมด้วยนะคะ ผู้หญิงนี่มีหลายเรื่องนะคะ คุณหมอที่จะต้องแบบกังวลน่ะ
ใช่ครับ
คือจะต้องสวยไปจนแบบลงโลงว่างั้นเถอะใช่ไหม
คุยกันวันเดียวคงไม่จบเยอะมาก
คือถ้าฉันเป็นผีฉันก็ต้องสวย ขอเป็นผีที่สวยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วผู้ชายก็เป็นนะคะ สมัยนี้ผู้ชายที่เป็น
เดี๋ยวนี้เป็นมากขึ้นใช่
คุณหมอดูแลตัวเองเยอะไหมคะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่า ทำงานหนักมากนะครับกลับมาก็นอนเลยถ้ายังช่วงมีเวลาก็อาจจะดูแลบ้าง
แต่ถ้ายาลดความอ้วนหรือว่าศัลยกรรมนี้ไม่เคยก็จะดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
อ๋อไม่เคย ไม่เคยไม่เคย ก็แค่พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออก
กินวิตามิน
มีบ้างครับอาหารเสริมเพราะว่ารู้สึกว่าอาหารปัจจุบันนี้ไม่ค่อยดีไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่
ค่ะใช้ครีม
ใช้ครีมบ้าง
บำรุงบ้าง
นะถ้าออกแดดไปต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องใช้ครับ
อ๋อแล้วออกกำลังกายแบบไหนคะ
ออกกำลังกายก็วิ่งครับวิ่งส่วนใหญ่ว่ายน้ำ
แล้วการกินก็คือเลือกกินไหมคะว่าต้องผักแบบ
การกินตอนนี้ผม ไม่กินเนื้อสัตว์เท่าไหร่แล้วนะครับลดปริมาณเนื้อสัตว์ลงกินผักกับผลไม้ให้มากขึ้น
การนอนนะคะ
การนอนพยายามจะนอนให้ได้8ชั่วโมงแต่ไม่มีทาง <laughs> ทำไม่ได้เลยประมาณ6ชั่วโมงนี้ก็โอเคแล้ว นะครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของจิตใจใช่ไหมคะมันจะออกมาที่ร่างกายเลย
เรื่องจิตใจใช่ ใช่ใช่ครับก็สวดมนต์นั่งสมาธิบ้างถ้ามีเวลาทำจิตใจให้สงบอยู่บ้าน
มีหน้ายังดูเด็กอยู่เลย
โอ้ยไม่ อาจารย์แป้งยังดูเด็กมากกว่าครับ
นะคะ ขอบพระคุณค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
<laughs> รออยู่
นี่นะคะเป็นวิธีการอย่างหนึ่งนะคะ ที่สามารถที่จะแบบคนเราเนี่ยสามารถที่จะสวยได้โดยที่จะไม่ต้องพึ่งตรงนี้
ครับ
แต่ถ้าเกิดอยากทำแล้วทำแล้วเรารู้สึกว่าสวยเนี่ยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราสวยเพราะว่าเราอยากจะสวยให้ตัวเองไม่ได้สวยเพื่อผู้ชายใช่ไหมคะ
อือฮึ
ถามนิดนึงสมมติถ้าเกิดแฟน
ครับ
เขามีข้อติอะไรไหมที่เรารู้สึกแบบว่าไปทำจมูกเพิ่มไปทำหน้าอกเพิ่มอะไรเงี้ย คงไม่เพราะคุณหมอเป็นคนแบบว่าไม่ได้คบกันที่ตรงนั้น
อ่าฮะ
แต่มันมีบางคนที่เขาเป็นแบบให้เงินแฟนไปทำนมเลยนะ
อ๋อเคยได้ยินเหมือนกันอันนี้ อาจารย์แป้งเคยได้ยินนะครับหรือว่าเคยรู้จักมีใช่ไหมครับมีเพื่อนที่
เคยได้ยินเคยได้ยิน มีเพื่อนผู้หญิงมาเล่าบอกว่าแฟนให้เงินไปจะไปทำนม
ใช่เพราะว่าผู้ชายคือชอบหมดทุกอย่างแล้วแต่ติดอยู่อย่างเดียวว่า
เพื่อนรุ่นน้อง
เฮ้ยหุ่นยังไม่ perfect คือถ้าได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยจะดีมากก็เลย
ใช่
สปอนเซอร์เงินให้ไปทำศัลยกรรม
ใช่
ซึ่งไม่รู้ว่านี่คือความรักหรือเปล่าหรือว่า
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าน้องเพอร์เฟกกับน้องความสุขเนี่ยเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า
ใช่ อือฮึ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไปชมคลิป
ต้องไปดู
ตัวต่อไปเลยนะคะ ที่จะพูดถึงกระบวนการความสวยงามนะคะ ว่าผู้หญิงของเราเนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้าง แล้วบางทีเนี่ยมันก็มีโรคร้ายตามมาด้วยนะคะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ทฤษฎีที่ 3 ที่เฟมินิสต์กล่าวไว้นะคะ เกี่ยวข้องกับความ perfect ความสมบูรณ์แบบและความสุขค่ะ ซึ่งมักจะนำเอาไปรวมกับเรื่องของสุขนิยม จริงๆแล้วสุขนิยมหรือทุกข์ไม่ได้เลยเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องหนึ่งของความ perfect หรือความสมบูรณ์แบบค่ะ
ต้องการการยอมรับ เท่านั้นเอง
ลึกๆแล้วต้องการการยอมรับ
ข้างๆดิฉันเนี่ยนะคะ คือตุ๊กตาบาร์บี้2ตัวของดิฉันเองค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าน้อง Perfect ค่ะ เธอเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบเสมอนะคะ แล้วเธอก็ชอบบ่นกับดิฉันค่ะว่าเธอไม่ค่อยมีความสุขเลย ตัวที่2นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าน้องความสุขค่ะ เธอมีความสุขค่ะ จะแต่งชุดอะไรก็ได้ เธอรู้สึกว่าวันนี้ฉันไม่ต้อง perfect ก็ได้ วันไหนฉันก็ไม่ต้อง perfect หรือสมบูรณ์แบบก็ได้ แต่ฉันมีความสุขที่จะยอมรับตัวเอง บอกกันว่าความ perfect หรือความสมบูรณ์แบบนี้นะคะ มักจะทำให้เกิดความสุขได้ยากนะคะ เพราะว่าเรามักจะคาดหวังจากคนอื่น เพื่อที่ให้เขายอมรับในตัวของเรา มากกว่าที่เราเองจะยอมรับในตัวของเราเองค่ะ ลองไปฟังดูนะคะว่าความ perfect ความสมบูรณ์แบบเนี่ย ถ้าเรามีมันแล้วเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกมีความสุขได้จริงๆหรือเปล่าคะ
เราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้ value หรือให้ self esteem ให้ ความภาคภูมิใจในตัวเองให้คุณค่าตัวเองไว้กับรูปลักษณ์ภายนอกมากจนเกินไปเราก็จะเหนื่อยหน่อย ว่าปลูกฝังให้เด็กๆมี self esteem ที่ดีเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มี self esteem ที่ดี ผมยกตัวอย่างเช่น สมมติเลี้ยงลูกนะครับแล้วก็ ถ้าเรา พ่อแม่ภูมิใจลูกก็ต่อเมื่อสอบได้ที่หนึ่งเท่านั้น self esteem ของเด็กก็จะไปผูกไว้กับความสำเร็จ เมื่อโตขึ้นมาก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ self esteem ขึ้นอยู่กับ ต้องประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าไม่ประสบความสำเร็จชีวิตนี้ไม่มีความสุขถ้าเราไปชมเฉพาะว่าโอ้ยอยากให้หนูมีตาเหมือนคนนั้นมีหน้าเหมือนคนนี้อยากเห็นขาวเหมือนคนนั้น ก็ทำให้เด็กคนนั้นไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ พอโตขึ้นมาก็ต้องพยายามเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้เป็นเหมือนคนอื่นให้มีเหมือนคนอื่น
คุณผู้ชมว่าความสวยความ perfect ความสมบูรณ์แบบ สามารถนำมาซึ่งโรคร้าย สามารถนำมาซึ่งผลร้ายที่สามารถกระทบทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของเราได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรค anorexia nervosa นะคะ หรือว่าโรค bulimia nervosa นะคะสองโรคนี้ก็ต่างมีอาการที่ต่างกันนะคะ แต่ว่าก็เกิดจากการกลัวอ้วนนะคะ
คือพี่ก็มีเคยเพื่อนพี่เป็นแบบนี้เหมือนกัน พอกินแล้วไปอ้วกเนี่ยแล้วอีกหน่อยสักพักร่างกายแล้วมันจะเปลี่ยนมันจะมีปัญหามันจะมีบทลงโทษกับร่างกายฉันเอง
ลักษณะของโรค anorexia คือต้องจะเข้าใจว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่สมองเหมือนกันในส่วนของความคิดการรับรู้
หรือแม้กระทั่งคนที่ใช้ยาลดความอ้วนเกินขนาด แล้วก็มีผลทำให้เกิด yoyo effect เกิดขึ้นนะคะ
จริงน้ำหนักลดแต่มันก็จะมาเรียกมาแพ็กเกจคู่กับเรื่องของมีอาการทางจิตเช่นบางคนออกในอารมณ์แปรปรวน บางคนก็จะออกแนวเรื่องของ มีจิตหลอนมีหูแว่วมีระแวง
เคยเจอนางแบบวันหนึ่งมาถ่ายชุดว่ายน้ำกินกาแฟแก้วเดียวน้ำยังไม่แตะอาหารไม่ทานเลย ซึ่งจะทำให้ผิวแห้งและในที่สุดก็จะไม่สวย
มันมีเรื่องมีราวที่เกิดขึ้นกับนางแบบที่เป็นโรคอะไรต่อโรคอะไรไม่ยอมกินเนี่ยนะมีคนอดตายเนี่ยเขาไม่มีจะกินเนี่ย อันนี้มีกิน
ยาลดความอ้วนเนี่ย เคยเห็นคนกินถึงขนาดกินแล้วเป็น